ผมได้โบมครบสามมื้อแล้วเนาะครับทุกคนเดี๋ยวผมสิเทให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับว่าการที่เฮาโบมสามมื้อเนาะครับพริกเขาสิมีความสุกขนาดใดเนาะครับเขาสิแดงบ่เนาะครับนี่เดี๋ยวผมสิเทลงตะกร้าเนาะครับแล้วก็สิเอาไปตากเลยเนาะครับ โอ้ โหตัวแม่ก็เน่าแน่เนาะครับนี่ หมดยัง โอ้โห แดง เบิ่งนี่ แดงดีครับเนาะนี่แดงดีครับทุกคนนี่เฮาโบมไว้เนาะครับการสุกเนาะครับก็สิสม่ำเสมอเนาะครับนี่ ตัวแน่ก็สิมี หนอนเจาะถิ่มไว้ตัวที่เฮาเก็บมาเนาะครับนี่ถ้าเฮามาโบมไว้สิเนาะครับเขาก็สิเน่าถิ่มเนาะครับนี่ตัวนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับตากแดดแห้งแล้วเนาะครับเฮาก็สามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ได้เนาะครับ โอ้โบมไว้สามมื้อหรือสี่มื้อเนาะครับนี่มันสิแดงจังซี่เนาะครับเดี๋ยวผมสิเอาไปตากก่อนเนาะครับ กระถางหนึ่งใช้เวลาเก็บก็ประมาณเกือบยี่สิบนาทีเนาะครับทุกคน หน่วยมันดกโพดมันเก็บยากเนาะครับนี่ โอ้ยเต็มกระป๋องเลย อ๋อหลายตัวนั้น โอ้ยได้อยู่วะก็เป็นโลมั้งนี่ เดี๋ยวเก็บในกระถางปูนตัวนี้แล้วเนาะครับผมก็สิพาทุกคนเนาะครับไปเก็บในกระถางกะละมังตัวนั้นเนาะครับนี่เอาสร้างเบิงหนึ่งสองโอ้โห โลกลัวพุ่นตัว โลสองตี นี่เครื่องโลอันนี้โลหนึ่ง โลหนึ่งขีดโลสองขีดโอ้ กระถางหนึ่งได้โลหนึ่งเนาะครับนี่โอ้ได้พันหลายแล้วเนาะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมสิเอาไปหมักไว้เนาะครับโบมไว้สามสี่มื้อเนาะครับก็สิเอาไป ไปไปตากเนาะครับนี่เก็บไว้ทำพันธุ์เนาะครับโอ้ยจะแม่นแดงงามครับ แดง งามเนาะครับทุกคนนี่ ผมได้เก็บรอบแรกรอบสองเนาะครับตัวนี้เป็นรอบที่สามเนาะครับทุกคนตัวนี้เป็นพริกเนาะครับนี่เก็บมาเนาะครับไว้ทำพันธุ์เนาะครับตัวนี้อยู่ในกระถางปูนเนาะครับส่วนตัวนี้เนาะครับอยู่ในกระมังเนาะครับนี่ตัวนี้ได้หนึ่งโลสองขีดเนาะครับนี่หน่วยสุกหน่วยแดงงามๆสินะครับหนึ่งโลสองขีดตัวนี้ได้เจ็ดขีดเนาะครับรวมทั้งหมดสองอันนี้เนาะครับ โลเก้าขีดเนาะครับนี่นี่เนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิเท ใส่ไว้เนาะครับ เทใส่ไว้ในกระสอบเนาะครับนี่ บ่มไว้เนาะครับสามมือ มือที่สี่เฮาคอยเอามาตากเนาะครับทุกคนนี่ เทใส่เลยเนาะครับนี่ อ่ะ เทใส่กระสอบไว้แล้วเนาะครับก็สิ ม้วนไว้เนาะครับนี่ เดี๋ยวม้วนไว้เบิ่งเนาะครับนี่ พับไว้จังซี่เนาะครับ นี่ อีก อีกสี่มื้อเนาะครับผมสิพาทุกคนมาตากเนาะครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะครับตัวที่ผมตากไว้เนาะครับนี่ ตัวนี้เขาเริ่มแห้งแล้วเนาะครับนี่ เฮาสิเริ่มได้เก็บแล้วเนาะครับนี่ ก็ยังบ่ทันแห้งดีปานใดเนาะครับนี่ถ้าตากใน ฝาชีตัวนี้เนาะครับมันแห้งช้าเนาะครับถ้าเฮาตากในสังกะสีหรือในเหล็กจังซี่เนาะครับเหล็กเขาเกิดความร้อนเนาะครับมันก็สิเฮ็ดให้พริกเฮาแห้งเร็วเนาะครับนี่เดี๋ยวผมก็สิเอาตัวนี้ไปวางไว้เนาะครับวางไว้ในที่ร่มเนาะครับ ก็สิ สามมื้อสี่มื้อเนาะครับเดี๋ยวผมสิพาทุกคนมาตากเนาะครับ ผมโบมไว้เนาะครับตอนนี้ครบสี่มื้อแล้วเนาะครับเดี๋ยวผมสิเทให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับ อืม กิโลสี่ขีดเอ้ยกิโลสองขีดเนาะครับนี่ นี่เนาะครับเดี๋ยวสิเทออกเนาะครับการที่เฮาโบมสี่มื้อเนาะครับคือตัวนั้นเนาะครับนี่คือชุดแรกกับชุดสองเนาะครับความแดงเนาะครับเขาสิงามปานใดเนาะครับนี่โอ้ โอ้เหียเหียเหียเต็มเต็มฝาชีเลยเนาะครับอ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังเนาะครับนี่ นี่เนาะครับนี่ นี่เนาะครับ แดงใจวาเลยเนาะครับทุกคนนี่ถ้าเราเห็นเนาะครับหน่วยเน่าสีเนาะครับเราก็สามารถเก็บออกเนาะครับนี่เดี๋ยวสิเอาฝาชีเนาะครับมาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะครับนี่ เดี๋ยวผมสิตากเนาะครับใน ในเหล็กดีกว่าเนาะครับนี่ในสังกะสีเนาะครับมันสิแห้งเร็วกว่าเราตากในฝาชีเนาะครับถ้าตากในฝาชีจังซี่เนาะครับนี่ มันบ่ค่อยแห้งเร็วเนาะครับเพราะว่ามันบ่มีความร้อนเนาะครับถ้าเราตากในแดดเนาะครับนี่มันสังกะสีเนาะครับถ้าตากในเหล็กเนาะครับจังซี่เนาะครับเวลา แดดมาถูกเหล็กเนาะครับมันมีความร้อนเนาะครับมันเฮ็ดให้พริกเฮาแห้งเร็วเนาะครับทุกคน นี่เนาะครับตากบ่ต้องหนาเนาะครับนี่ตากบางๆ ถ้ามีตัวเน่าจังซี่เนาะครับนี่เก็บออกเลยเนาะครับทุกคน คัดออกเนาะครับเอาแต่หน่วยแดงๆเนาะครับ นี่เนาะครับมันก็สิมีตัวเน่าแน่เนาะครับนี่เฮาก็บ่ต้องเอาเนาะครับเฮาก็เอาถิ่มเนาะครับนี่ เดี๋ยวเอาก่อน โอ้โหแดงดีครับ แดงใจวายเลยทุกคน <laughs> นี่ ตากไว้เนาะครับแบบนี้เนาะครับประมาณสิบกว่ามื้อเนาะครับเฮาก็สามารถเนาะครับเก็บไว้กินเนาะครับหรือไว้ทำพันธุ์ก็ได้เนาะครับทุกคนนี่ หลังจากที่ผมได้เก็บพริกมาตากไว้ทำพันธุ์แล้วเนาะครับทุกคนมันสิมีอยู่ประมาณห้าชุดเนาะครับที่ผมได้เก็บเนาะครับนี่ตัวนี้สิเป็นชุดหนึ่งกับชุดสองเนาะครับนี่รวมกันผมได้เก็บออกแล้วก็เอาขวัญออกแล้วเนาะครับนี่ตัวนี้สิเป็นชุดสามเนาะครับนี่ชุดสามคือหลายที่สุดเนาะครับนี่หลายที่สุดแล้วก็ชุดที่สี่ผมบ่ได้ เก็บผมบ่ได้ตากเนาะครับผมเอาไปฝากแม่ผมเนาะครับนี่ตัวนี้เป็นชุดที่ห้าเนาะครับชุดที่ห้าก็เริ่มสิหน่วยน้อยแล้วเนาะครับทุกคนนี่หน่วยหน่วยเขาสิบวกซ้ำกันเนาะครับนี่ให้เบิ่งก่อนเนาะครับนี่ชุดแรกเนาะครับหน่วยเขาก็สิใหญ่เนาะครับนี่หน่วยสิใหญ่หน่วยสิใหญ่แน่จักหน่อยมาชุดสอง ชุดสองก็สิใหญ่แน่เนาะครับนี่ชุดสามชุดสามบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับทุกคนนี่ชุดสามก็บ่ค่อยใหญ่เนาะแต่ว่าความความดกเนาะครับ สิได้ชุดนี้เนาะครับชุดที่สามนี่สิเก็บได้หลายที่สุดเนาะครับนี่ต่อมาก็ชุดที่สี่กับชุดที่ห้าเนาะครับนี่เขาก็สิเริ่มหน่วยน้อยลงเนาะครับนี่ ตัวนี้ผมสิเอาชุดที่สามเนาะครับนี่เก็บไว้ทำพันธุ์เนาะครับทุกคนนี่ ตากไว้จนมันแห้งที่สุดเนาะครับนี่ก็หาขวดโหลเนาะครับ ขวดโหลมาใส่ไว้แบบนี้เนาะครับนี่ขวดโหล ใส่ไว้เลยเนาะครับนี่ มันแห้งดีแล้วเนาะครับสนิทแล้วเราก็สิเอาขวดโหลมาใส่ไว้นี่เพื่อเราสิเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะครับถ้าทุกคนเนาะครับที่อยากได้พันธุ์เนาะครับ อย่าท่านติดต่อมาเนาะครับเนาะว่าอยากได้พันธุ์เนาะครับเดี๋ยวให้ผมทดลองเพาะเบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ว่ามันเกิดบ่เนาะครับเกิดแล้วก็หน่วยมันสิติดดอกออกผลคือเมล็ดพันธุ์ที่เขา เขาเฮ็ดได้บ่เนาะครับเมล็ดพันธุ์ที่เขาที่ผมซื้อมาเนาะครับนี่ผมย้านมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาต้อนมาแล้วเนาะครับการที่ผมเอาให้ทุกคนไปปลูกย้านทุกคนว่ามันบ่เกิดเนาะครับผมก็อยากทดลองด้วยตัวเองเบิ่งก่อนเนาะครับ ว่าเออเม็ดที่ผมซื้อมาเนาะครับ แล้วก็เอามาเพาะไว้เจ้าของเองเนาะครับเก็บพันธุ์ได้เจ้าของเองมันเฮ็ดให้เฮาเนาะครับนี่เพาะเกิดแล้วก็หน่วยดกอีหลีเนาะครับแต่ส่วนมากเนาะครับเห็นเขาบอกเนาะครับมาพี่มีพี่น้องบอกมาหลายคนว่าเมล็ดแบบนี้เนาะครับส่วนมากเขาสิควบคุมเมล็ดพันธุ์ได้เนาะครับสกัดว่าบ่ให้มันเกิดบ่ให้มัน งอกได้เนาะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันงอกได้แต่ว่าเม็ดเขาสิบ่บ่หน่วยบ่ดกคือต้นฉบับเขามาเนาะครับทุกคนนี่หลังจากที่เรา เก็บเสร็จแล้วเนาะครับเราก็สิปิดฝาไว้เนาะครับนี่ปิดฝาไว้สนิทเนาะครับรอการ อีกห้า ห้าหกเดือนเนาะครับเราก็สิเอามาหว่านเบิ่งเนาะครับหรือเพาะเบิ่งเนาะครับเนาะก็หวังว่าเนาะครับคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะครับที่มักปลูกพริกปลูกผักไว้กินเองเนาะครับสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ